สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นตีวอลีคเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า วันที่ สอง นะ อันนี้จะเป็นสูตรหลักที่เราจะใช้วันนี้ ต้องมีรองเท้าบูทไฟฟ้านะ แล้วก็หอกติดจรวด หลักการของเราก็คือเราจะใช้น้ำยาล่องหน ให้ Royal Champion ของเราเนี่ยเข้าไปพังป้อมเดินเข้าไปพังป้อมสำคัญสำคัญข้างในเรื่อยๆนะ หลังจากนั้นยังไม่ต้องกด skill กดน้ำยาชมพูน้ำยาเรียกกลับทหาร ดึง Royal Champion เรากลับมา แล้วก็หลังจากนั้นค่อยกดหอกติดจรวดจากนอกระยะซ้ำป้อมอีกทีหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นเทคนิคที่เราจะใช้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากอุปกรณ์ของผู้กล้าอื่นก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะ แต่ที่สำคัญคือต้องมีหอกติดจรวดกับรองเท้าบูทไฟฟ้าแค่นั้นเลยที่เป็นหัวใจหลักของสูตรนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยโอเค ผมจะเลือกเข้ามาทางด้านล่างนะ เพราะว่า Royal Champion จะสามารถพังป้อมอินทรีเสาลาวาเส้นเดียวที่เป็นปัญหาต่อซูเปอร์มังกรของเราได้นะ อ่า ถ้าได้ป้อมอินทรีได้เสาลาวาสักสองต้นเนี่ยคุ้มเลยนะ เวลาลงทหาร เอ้ย ไม่ใช่เว้ยสิ เวลาลงน้ำยา นับไปนะ ประมาณ สี่ วิ จริงๆมันประมาณ สี่จุดห้า วิมั้งประมาณนั้น แต่ว่าอย่าให้ Royal Champion ไปเสี่ยงกับ damage เลยดีกว่า เพราะว่าพอเข้าไปกลางเมือง damage หนักๆมันเยอะนะ ยังไงก็ยอมเสียเวลาสักเสี้ยววิหนึ่งไม่คุ้ม อาจจะลงน้ำยาไม่คุ้ม แต่ไม่เป็นไรดีกว่าปล่อยให้ Royal Champion ต้องตายหรือเสีย skill ไม่งั้นสูตรเรามันจะเล่นต่อยากนะ โอเค ได้เสาลาวามาสาม ป้อมอิน ป้อมอินทรีมาอีกหนึ่ง ถือว่าสวยมากๆ แล้วเราก็กดน้ำยาเรียกกลับกลับไปแล้วนะ จากนั้นผมปล่อยคิงตรงมุมนะ แล้วก็ควีน เดี๋ยวจะยิงธนูยักษ์ให้โดนป้อมผูสวย เขาวาง วางผังเมืองไม่ค่อยดีนะ เหมือนจัดฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งไม่จัด ฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนจะจัด แต่ฝั่งขวานี่คือวางมั่วไปเลยนะ โอเค ทำให้เราตีได้ไม่ยากด้วย แล้วเราก็ลงทหารที่เหลือลงซุปเปอร์มังกรตามด้วย Warden นะ แล้วเดี๋ยวเรารอลงบอลลูน แล้วก็เราใช้ยาแช่จังหวะสำคัญสำคัญนะ แต่คิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะ เพราะว่าอาวุธหนักไปหมดแล้ว เหลือแต่บ้าน เดี๋ยวเราอาจจะแช่ไปที่บ้าน โอเค แล้วเราเอา Royal Champion ลง เดี๋ยวหาที่ลงก่อนนะ อ่า ลงทำมุมนู้นแล้วกัน แล้วกด skill ใช้หอกติดจรวดเลยนะ แล้วเราก็แช่ไปที่ป้อมพูกับเครื่องยิงหินอีกสองอันนะ โอเค ก็น่าจะสามดาว เป็นที่เรียบร้อย ไม่ยากเท่าไหร่นะ อาจจะเพราะว่าบ้านนี้เขาจัดบ้านไม่ค่อยดีด้วย เขาจัดมั่วๆนะ มันก็เลยตีได้ง่าย แต่ก็ถือว่าเอาสูตรใหม่มาลองก็โอเคเลยนะ ผมก็ใช้สูตรนี้ในการดันถ้วยในลีก Legend ของบ้านสิบสามด้วยนะ ถือว่าไม่เลวเลยนะ ถือว่าโอเคสุดๆไปเลย รู้สึกติดใจกับสูตรนี้และดีใจที่ <laughs> แลกรองเท้าบูทมานะ ตอนแรกก็ลังเลอยู่จะแลกหรือไม่แลก ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย